Santeri. Santeri. Kaso tänne. Kaso tänne.
Ei.
Onko äiti sun äiti tää?
No joo.
Onko?
On.
Miksi nämä on nyt lopeta? เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
Sitten me on.
มาสั่งพิซซ่าจ้ะ
Sitten me lopetetaan.
ไม่คิดจะกินอย่างอื่นบ้างเหรอ สาวน้อยสองคนหาพิซซ่าในลูกสาวลูกสาวหมูกับลูกสาวเจ้าของ แจ้แม่งยังต้องย้ายรถด้วยเนี่ย ต้องย้ายรถเอารถคุณแม่ย่า ไปคืนนะคะ อยู่ในรถจ้ะ ชีวิตอยู่ในรถอย่างเดียว ลูกก่อยนี่บ่คิดอยากกินอย่างอื่นนะบ่ มาสั่งพิซซ่าจ้ะ พิซซ่าร้านนี้ขายดี สตาร์ทรถไว้พะอย่างหนาวเด็กหน่อยสองตัวนั่น เด็กหน่อยสองตัวนี้ข้างใน หาพิซซ่าเพิ่ม เขาจะส่งถึงบ้านผมเด้อ มาเอาเองที่ร้านก็ได้ขายดีมาก ส่วนหลายเขามาสั่งแล้วเขามาเอาแล้วก็ไปนั่นเขาบอกนั่นดอก เปิดทุกวันเลยร้านนี้แบบ ลูกข่อยก็ไปกินร้านได้กินแต่ร้านนี้ร้านอื่นก็แซ่บอยู่แต่เขาคือเคยกินร้านนี้นะ ไปเลยกันหมดแล้วสวัสดีค่ะ ถ่ายนี่รถจะสตาร์ทรถไว้เพราะมันหนาว บ่แม่นฮ้อนเด้บ่แม่นเปิดแอร์ฮ้อนถ่ายในรถเด้ข้างนอกร้อนบ่แม่นจ้ะ รถคันนี้เขาส่งมา เขาไปส่งสารถของร้านพิซซ่า มาหอดยังมาหอดบ้านจะถึงบ้านแต่ยังไม่ถึงบ้านนะ มาแวะซื้อพิซซ่าเพราะว่าอะไรลูกมันไม่กินอย่างอื่นอาหารที่แบบ กินง่ายนะ ป้าอยากนอนก็อยากนอนนะสุดสุดง่วงเลย ง่วงสุดๆ แว่นตาอยู่ไสนะบาดนี้ไม่เห็นหงแล้วบัดนี้โอ้
สวัสดีค่ะ
เอ้า สวัสดีค่ะ เอ้า คำว่าสิแต่ไปว่าเป็นผู้ใดว่าซั่นเอ้าทำยังไงกดตรงไหนสวัสดีค่ะอยู่ไหนเนาะขอโทษด้วยนะคะกด ผิดเวลาหรือเปล่า
อ๋ออยู่อยู่ อยู่ Ffinland นี่แหละอยู่อั่น
เอาที่เจ้าเป็นไผเด้อเมื่อเขาไปกดบันนี้แว่นตาเขาหาแว่นตาเขาไปกดหยังเนาะสันดอกจะไปแล่นติอยู่ไสจังหวัดใดอึ๊บ
ท้องถิ่น
ไปหาแว่นก่อนเด้อ
อยู่สมุนสลามี
แว่นอยู่เทิง ฮะ
อยู่สมุนสลามี อยู่ภาคเหนือ
อ๋อเป็นจังไดเสียงปืนทั้งพุ่น
อ๋อบ่มันก็บ่ค่อยมีได้ล่ะ
อ๋อมื้อนี้รถทหารเต็มอยู่บ้านแถวข่อยอยู่แหม
แม่นบ่
เขาก็บ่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 ได้ย้านดอกว่าเออเขาก็สิออกไปซ้อมรบละมั้ง
อืม <laughs> อืมเป็นจั่งใดอยู่พู้น หิมะตกไป
ยังยังทางเหนือตกแล้วบ่
บ่บ่ทันได้ตกซ้ำ
ปกติปีนี้นี่หิมะจะตกแล้วเด้ หมายถึงว่าเดือนช่วงเดือนนี่
แม่นอยู่
มันอาจจะเอ่อมันอาจจะเป็นคริสต์มาสที่ไม่เขาเอิ้นว่ามุสไตยูโยลูก็ได้
ปีนี้
ทักทายทุกท่านค่ะห้าหมื่นหกหมื่นท่านนะคะ
แม่น อืม <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะเด้อเดี๋ยวอั่นข้อยสิไปอั่นขับรถก่อน
จ้าขอบคุณหลายๆมือไปแตะว่าสิ
ค่ะขอบคุณ
สิแตะเป็นไรนะจังไดอุ๊ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเป็นหมู่กัน
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ออกยังไงล่ะบาดนี้ออกเองนะบาดนี้กดบ่เป็น <laughs> ข้อยนั่นบ่ข้อยบ่ฮู้ดอกว่าข้อยกดอิหยังไปแต่ละคนโอ๊ยผู้ใดค่ะเป็นคนไทยข้อยก็เว้านำได้อยู่ถ้าเป็นชาติต่างอะ ข้อยก็สิงงๆเงยๆแม่นบ่ ลูกชายอ่ะ ลูกชายรักแม่มาก แม่คุยด้วยมันแหกปากใส่ค่อยนะ ไม่ได้นะจะมาแหกปากใส่แม่นะแม่ใส่เลยนะ ตุ๊กตาสวัสดีจ้าตุ๊กตาจิดาภา คนก็เขาออกเขาออกเด้ออามิสาแต่ว่าไม่อยากไปเปิดก่อนเอาเห็นแบบๆก็ได้ ใช่ไหมใช่มันมีมาตลอดนั่นล่ะ สิมาหาฝึกงานนำเขาอยู่ดอก ผัวสิบ่ไล่ออกจากเรือนติ ตอนนี้ผัวก็หอบผ้าไว้ท่าแล้ว รู้สึกว่าที่น่าจะได้เอ่อเก็บของมาลุงตรงนังผัวนิมนต์ออกจากบ้านแล้ว เชิญค่ะรีบเลยนะ เอมมี่ชาแนล เดี๋ยวเอมมี่ชาแนลขอดูก่อนโปรไฟล์ไลน์เอมมี่พอจื้อได้เนี่ย เอมมี่ เอมมี่ไหน เดี๋ยวไปเช็คใหม่นะคะ รัตนา อยู่ในรถเพราะว่าหยัง ซ่อนตัวนั่นนอนตื่นนอนในรถนะง่วงเงียง่วงเงียนบ่ แล้วบัดทีนี้ เขาไม่อยากลงจากรถอันสาวสองคนน่ะพุ่นอยู่พุ่นเพิ่นนั่งเฮ็ดเพเวอยู่พุ่นน่ะผู้บักน้อยบักหลวง ผู้บักน้อย ลูกสาวกับลูกเสี่ยวก็เป็นหมู่กัน ลูกคุณนก เสี่ยวก็ชื่อนก โอ้ยอิหยังเขาไปกดอิหยังไม่ทำอะไรเลยไปกดแล้วเพจ บ่ได้เมือเฮือนแล้วได้บัดนี้ เสียรถไปส่งแม่ย่า เป่าแล้วก็โทรหาเราก่อน ลืมข้าวว่า บ่รถเขาไปแบ่งคือพอมื้ออื่นเผื่อเราใส่รถนะ รถเจ้าของกับน้ำมันหมดจ้าไปจอดไว้มันหยังฟ้าวฟ้าวเลยบ่ได้ไปเติมน้ำมันไว้ จริงๆอ่ะรถถ้ามันไม่มีคือมันบอกว่าศูนย์นั่น เลขศูนย์น้ำมันนี่ต้องไปเติมได้ห้ามให้ถังน้ำมันแห้งนะ เอามากันละเอามาละเอามา ทางงานเหมือง โอ้มันก็เด็กหน่อยนะมันใหญ่แต่โตได้น่ะ เด็กก็คือเด็กอยู่นั่นน่ะ แต่ก็เท่าปานนี้เขายังซ้ำเด็กน้อย โอ้ยผู้หนึงก็ฟ้าเปิดให้หมดเอาเร็วแหนมสิเย็น เศร้าเด้อเศร้าเด้อนกบัดนี้มาไล่แล้ว เอ้าทำไมอ่ะ แม่เต้าตุ แม่น่ะบ้ายแต่เอาตัวมุมมัวละหัวมันน่ะมุมมัวตะระวิเสเอา อืม Mitä ovi on pusuko kiinni? Kyllä pusu.
Ai nyt. Ai nyt.
พอแล้วเด้อ
Kato, mitä sait sieltä.
บ๊ายบาย
Mut vasta pizzan jälkeen.
Pikkari.